ว้าวปาร์ตี้ควบคุม ขอหน้าไม้ drop หน้าไม้มาให้ข้า ไม่มีนวัตกรรมสิ่งปลูกสร้างสิ่งของ ที่เรียกว่าหน้าไม้
กระบี่เหรอ
มีมีตรงกูนะมีตรงกูมีตรงกู
ไงไงไง สู้ไปสู้ไปสู้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นี่ พ้นถ้าไม่ถึงระยะแล้วบอกนะ ทำไมหัวโล้นอ่ะ เล่นเล่นตัวนี้แต่ทำไมหัวโล้นเกาะม่วง quest กูจะเสร็จไม่นะ
นี่นี่เพื่อนตรง
เฮ้ยได้เวลา ขอร้องละ
อ๋อเสร็จเอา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 เสร็จ
ไม่กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
แม่งเฮ้ยวิ่งไปตัวนึง
กระสุนหมด
วิ่งไปตัวนึง
เดี๋ยวแล้วมัน มันพ้นระยะเพื่อนนะดิใช่ไหม
อ่าฮะใช่มันอยู่หลังกำแพงกัน ขึงละ
ขอร้องขอร้อง เจอ
อ๋อชิบหายเก็บของอยู่
อยู่ข้างหน้าเรา
เงี้ย มันเอาเงี้ยมองไหม
ไหนอะ
อ่ะ
暗闇は満ちた。
สนับสนุนเองขอรับ
陰の神が見ているわ。懐かしい感じ。
Where are you <laughs> ขอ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 
เอา
อย่าไม่ ขอเล่น quest
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ไปไหนอะอยู่ไหนอะ เอา ulti ฟรี
怪我は仕方ないわね。
มันกวน ulti ฟรีไปแล้วนะ
นั่นนั่น
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ありがとう。
เพื่อไปแทน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอาแล้วเสือกฆ่าได้ด้วยเงาคู่ไอ้เปรต เติมกระสุนรอเลย
มันไปเกิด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 
โอเคโอเค อยู่กูตัวนึง
เปลี่ยนคำพูดใหม่เพื่อนไม่ใช่ตัวเดียว สองตัวเหอะ
เฮ้ยอย่า ขอร้องละ โอ้โหมันไม่ตาย เลือดแค่นั้นนะ เฮ้ยขอขอสวยในสุด ไป ชุบเพื่อนนะ
อีกตัววิ่งมาอีกตัววิ่งมาอีกตัววิ่งมา
助かりました。
いいわね。
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ช่วยโย โอ้โห ไก่ปู
見ているわ。
หนีไปแล้ว
懐かしい感じ。いいわね。
มันเปิดตีหนีเหรอ
ใช่ใช่เปิดทันทีนี้
กูนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไม่ใช่ตีหนีมันวิ่งอยู่แถวนี้แหละ วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเลยกลับมาตีหนึ่งเลย
いいわね。
ไม่มีของนะไม่มีของไม่มีของไม่มีของ
กูมีอันติ โอ้โดนโดนหอกรัวๆเลย
怪我は仕方ないわね。
ขอปั๊มแป๊บ กี่ตี้อ่ะ
สอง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 ตี้สองตี้สองตี้
もうこれで来るわね。
เพื่อนแอบมาชุบได้ไหมแอบชุบได้ไหม
พยายามอยู่
โอ้โห มันก็ชุบเพื่อนมันอยู่นั่น
ยืน เออเห็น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 
เอ้า
ตายเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนมันตายเพื่อนมันตาย
เพื่อนมันก็โดน
ช่วยอยู่
ตามกูอยู่ตัว
ตายแล้วตายแล้ว
まだリキャスト中よ。
ช่วยหายเพื่อนกูโดน
ตามตาม
อ้า สองตัว
เพื่อนกูขอโทษนะกูช่วยไม่ได้ว่ะ กู
เออ เออแพรรี่ นี่นะ จ้า อาเรีย มันเยอะเกิน
ありがとう。
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตปั๊มห้ามตีนะมึงแตกหมดเลยนะ
回復する。
อย่าให้เห็น
いいわね。陰の神が見ているわ。
แล้วเพื่อนตีผิดโดนนี่แตกทั้งตีอะ
懐かしい感じ。
ได้เวลาฟาร์มได้เวลาฟาร์มแล้วเอ้ยช่วยอยู่
ชุบอ่ะ
นี่ไง หน้าขมำ
กระบองสองท่อน
อุ้ย มีกระบองสองท่อนให้เล่นปะ
มีมีมีคนใช้อยู่เมื่อกี้กูโดนอยู่
สีสีขาวซะด้วย
เมื่อกี้มีคนใช้กูโดนอยู่
นี่ไงได้มาแล้วแต่ว่าสีได้สีขาวอ่านี่ไง ออกไปอันนี้แป๊บ ซื้อของแป๊บเออคน
敵発見。
อย่างเงี้ยขอพักหน่อยไม่ได้อะ
อย่า
ก็ไม่ต้องดิ้นไปแล้ว เข้าใจเข้าใจคุณตันบอก
กูโดนประจำ
เงี้ยวเงี้ยว
ขอซื้อของหน่อย เหี้ยเอาซะเอาซะเหนื่อยเลย สองตีสองตี <laughs> ไม่ไม่หนึ่งไม่หนึ่งไม่หนึ่ง ไม่หนึ่งตีไม่หนึ่งตี สองสอง แจมได้นะมันเปิดกันแล้ว
หน้าหอมคมฮะหน้าหอมคมเลย
หลับทราบ เฮ้ยใครดึงสลิงมา ขวา
敵発見。
แล้วก็ตีสี่มาแล้วเพื่อน
私の視線に注目して。
ตีสี่จริงตีสี่จริง ตัวนมอยู่ไหน มันมีตัว สวยเพื่อน
軽すぎるんじゃない？
ตอนนี้ส่งยาเกาะไหมค่ะ
มีเต็มเลย กระบี่ทองมีนะถ้าจะเล่น
ไหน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 ก็มีทองออกมา
ถ้ามันสู้กันมันไปสู้กันที่ไหนแล้ววะนะ
終わりなき大厄災が来るだろう。
ไม่ทราบ
หายไปเลยอะ แน่
นี่ไงโน่ที่นี่ไง
ขออนุญาต
万物を
ผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้หรอกนะครับแต่ว่าสวัสดี
นี่ไหม
ปืนเบนจเนต
必要ね。
苦痛に満ちた顔で
ชุบก่อนชุบก่อนชุบไม่ใช่ชุบก่อนไอ้ปั๊มต่อก่อน
震えおののけ。
ก็
ちょっと待ちなさい。
โดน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  โหลมาก เจ็ดทองเจ็ดทอง สวย
ทองไหมวะเราลุมอ่ะ
怪我は仕方ないわね。
เพื่อนเจ็ดทองแล้วไงลุมลุมก็เท่านั้นแหละ
ปั๊มเกาะแป๊บนะครับ
怪我は仕方ないわね。
ลงมาแล้วลงมาแล้วเอ่อซัดต่อ ศัตรูเราลงมาแล้ว
まだキャスト中よ。敵が頭を抱えて万物を照らす。
ไปไหนกัน มาแล้วมาแล้ว ช่วยอยู่ตาย เหลือคนเดียว
ลอยลอยอยู่เมื่อกี้มันที่มันลอยอยู่อะไปไหนละ เมื่อกี้มันตีลอยอยู่อะ
นี่เข้ามา
近くに敵がいるわ。
สลิงช่วย
อันนี้สไปเดอร์
โอเคสลิงช่วยเรื่อยๆสลิงช่วยเรื่อยๆสลิงช่วยเรื่อยๆอยู่ข้างบน อยู่นี่ Yeah.
ย่า
Woohoo!
เฮ้ยจ้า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 
What ครู
ฮะชิ้นหนึ่ง
ดูสกอร์ดูสกอร์
อะไร
สิบสองตัว